สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือสบู่ 100 ก้อนนะคะ ที่พี่วาดไปเอามาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มันถูกสั่งหมดแล้วค่ะ ถูกคนจองเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ 100 ก้อนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะ เอามาไม่ถึงชั่วโมงเอง ปังมากเลยค่ะสำหรับสบู่กายา White Soap อันนี้ ถ้าไม่ดีจริงสินค้าคงไม่ออกเร็วแบบนี้ ใครสนใจที่จะมาเป็นตัวแทนกับพี่วาดนะคะ ทักแชททักไลน์มาหาพี่วาดได้เลยนะคะ ออนไลน์ทำได้จริงและได้เงินจริงค่ะ พี่วาดเลิกขายลูกชิ้นแล้ว แล้วก็มาขายสบู่ออนไลน์ตัวนี้ทำให้ชีวิตพี่วาดบอกตรงๆว่าตอนนี้ดีขึ้น อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมคะสบู่100 ก้อนไปเอามาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ถูกสั่งจองหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่วาดจะแพ็คของแล้วก็ไปส่งเขาเลยนะคะ มาเร็วไปเร็วค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ ใครสนใจที่จะหารายได้พิเศษหรือรายได้หลัก การขายออนไลน์เป็นตัวเลือกหนึ่งอย่างนะคะ สนใจก็ทักมาหาพี่วาดได้ค่ะ สบู่ดีสินค้ามีคุณภาพราคาไม่แพงค่ะ ตอนนี้นะคะ สบู่กายา White Soap ใช้แล้วผิวสว่างกระจ่างใส ลดริ้วรอย ลดสิวฝ้า รูขุมขนกระชับ พี่วาด confirm ค่ะ ถ้าสินค้าไม่ดีจริง คงจะไม่ไปเร็วขนาดนี้ บ๊ายบาย